สวัสดีครับ Singto Badminton ครับ รอบนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับผม ขอบคุณสำหรับยอดวิวแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับผม เดี๋ยวยังไงรอบนี้ผมขอจะทำตามแผนในส่วนของผมที่จะต้องสอนให้มันครบรอบด้านก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวในทุกๆคอมเมนต์อ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะรีบทำเป็นคลิปแล้วก็เป็นคอนเทนต์ตามที่ทุกๆคนที่ ขอร้องขอมากันต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นคลิปของการสอนในส่วนของลูกหยอดและลูกงัด แล้วก็ผมก็จะรวบรวมไปถึงในส่วนของพื้นฐานในการยืนและการเคลื่อนตัวเบื้องต้น ว่าณเวลาเข้ามันจะเป็นประมาณไหนยังไง เดี๋ยววันนี้นายแบบของเราก็ยังเป็นน้องอั๋นอยู่นะครับสำหรับน้องอั๋นเนี่ยจะเป็นนักกีฬาที่ถนัดมือซ้าย ซึ่งในกรณีที่เป็นมือซ้ายเนี่ยถ้าสมมติเป็นคนมือขวาเนี่ยอาจจะต้องมีการประยุกต์หรือสลับสับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับผมแต่ถ้าหากงงหรือสงสัยอะไรยังไงก็ ทักเข้ามาแล้วก็มาคุยกันได้ครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ
ไมโครโฟนไลฟ์สดผมเสียครับ มันเลยทำให้เสียงณเวลาที่เราอัด ระหว่างการทำคลิปครั้งนี้มันเลยกลายเป็นเบากว่าที่คิดไว้ จนกระทั่งไม่มีเสียงเลยในบางคลิปครับ ผมเลยขออนุญาตทำเป็นการลงเสียงแทนตรงนี้ไปก่อนเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ โดยในระหว่างนี้ตรงนี้ผมกำลังอธิบายเรื่องของการเคลื่อนไหวในทิศทางการหยอดในเบื้องต้นนะครับ โดยผมอ้างอิงจากไม้โปรเจคเตอร์นะครับผม ซึ่งมันมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม โดยองศาที่ศูนย์เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือ และองศาที่หนึ่งร้อยแปดสิบจะอยู่ด้านขวามือ โดยในการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ ก็จะใช้เส้นทะแยงมุมที่องศาที่ สี่สิบห้า ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะใช้เส้นทะแยงมุมด้านที่องศาที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า โดยเหตุผลที่ใช้องศาตรงนี้ เพราะว่าณเวลาที่ผู้เรียนรู้ก้าวขาแล้วก็ยืดแขนไปเนี่ย มันจะทำให้เข้าใจว่าเราจะต้องวิ่งไปในแนวนี้ แล้วการสวิงแขนในการตีลูกงัด หรือว่าจะตีลูกหยอด ก็จำเป็นที่จะต้องใช้แขนให้เข้ากับในแนวนี้เช่นเดียวกัน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการก้าวขานะครับ การก้าวขาคือถ้าเราถนัดแขนด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย การที่เราก้าวขาอีกข้างหนึ่งที่ไม่ใช่ข้างที่ตีแบตออกไปเนี่ย มันจะทำให้ไหล่ด้านที่เราถนัดเนี่ยมันไปอยู่ด้านหลัง ไม่สามารถที่จะตีแบ็คแฮนด์หรือว่าโฟร์แฮนด์ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ก้าวขาไปจริงๆเนี่ยเราต้องก้าวขาข้างที่ถนัดนำหน้าอยู่ก่อนเสมอ เมื่อเราก้าวขาข้างที่ถนัดนำหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการวิ่งในกีฬาแบดมินตันก็จะใช้วิธีการสืบเท้า หรือเรียกว่าสไลด์นะครับ ใช้วิธีการก้าวชิดก้าวทำให้มีการเคลื่อนไหวเนี่ย โดยให้หัวไหล่ข้างที่ถนัดเนี่ยนำอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการตีได้ทั้งสองด้าน อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญนะครับ เรื่องของการเบรกก้าวสุดท้ายของการเข้าไปหยอดนะครับ ก็คือเวลาเราก้าวเข้าไปเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเบรกก้าวสุดท้ายเนี่ยโดยการลงส้นเท้าก่อน แล้วปลายเท้าเนี่ยลงเต็มฝ่าเท้าอีกครั้งหนึ่งโดยที่ให้ปลายเท้าเนี่ย หันไปทางทิศทางที่เราต้องการจะไปยกตัวอย่างเช่น องศาที่ สี่สิบห้า ปลายเท้าเราก็ต้องหันไปที่องศาที่ สี่สิบห้า ตามประสบการณ์ของผู้สอนนะครับ ก็คือ บางคนก็วางเท้าแบบผิดแบบยกตัวอย่างเช่น คือการวางลงปลายเท้า ซึ่งการลงปลายเท้าเนี่ยโอกาสที่ข้อเท้าเสี่ยงที่จะพลิกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีได้สูง รวมไปถึงการวางเท้าโดยการหันข้างเข้าในการเบรกตรงนั้น ซึ่งถ้ากล้ามเนื้อเรายังมีความแข็งแรงอยู่ ก็จะยังไม่มีความเสี่ยงอะไรนะครับ แต่ว่าถ้ามันผิดหลักสรีระศาสตร์เนี่ย โอกาสที่จะทำให้ทั้งข้อเท้าพลิก แล้วก็หัวเข่าบิดตรงนี้เนี่ยมีได้ค่อนข้างที่จะสูงครับ
ปลายเท้าชี้ไปในทิศทางที่เราครับ
หลังจากเราเรียนรู้พื้นฐานแล้วครับ ก็ต่อไปก็เราก็จะมาให้หัดลองหยอดกันจริงๆกันเลย โดยทางผู้เรียนรู้เนี่ยเขาพอมีพื้นฐานการตีมาแล้วเล็กน้อย แต่ยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการหยอดที่ควรจะเป็น โดยจากตัวนี้ผมก็จะให้เรียนรู้เรื่องขององศาไม้ที่กระทำกับทางลูกแบดว่าเข้าไปหยอดอย่างนี้แล้วจะมีผลลัพธ์ว่ามันจะเป็นประมาณไหนอย่างไร จากท่าที่หยอดตรงนี้ผมพยายามให้มีการยืดแขน แล้วก็มีการปรับองศาที่ในการตีเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ไม่ต้องออกแรงเยอะมากจนเกินไป ทีนี้ก็จะเป็นการสาธิตของในส่วนของผู้สอนนะครับ จะพยายามทำให้มองเห็นว่าณเวลาที่เราหยอดจริงๆอ่ะถ้าเราเข้าถูกหลักอ่ะเราแทบจะไม่ต้องใช้พลังอะไรกับการเข้าไปทำลูกหยอด โดยท่าที่คีบตรงนี้แล้วปล่อยสามนิ้วตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าณเวลาที่เข้าหยอดจริงๆอ่ะไม่ได้ใช้พลังอะไรมากมายเลยจริงๆครับ โดยอยากให้ตั้งข้อสังเกตดูว่าผมไม่ได้ใช้พลังนิ้วหรือพลังแขนอะไรในการกระทำลูกหยอดตรงนี้เลย เพียงแค่ยืดแขนออกไปแล้วตั้งองศาไม้ที่ถูกต้อง แค่นั้นก็จะได้ลูกหยอดที่มีคุณภาพแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเวลาหยอดจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาหยอดจริงเราไม่ได้ออกแรงครับต้องไหมครับ วิธีการจับ
ต่อมาเป็นมุมด้านแบ็คแฮนด์นะครับ ทีนี้ณเวลาที่เราจับในมุมด้านแบ็คแฮนด์เนี่ย ถ้าเราใช้นิ้วโป้งทาบในส่วนของที่เป็นสันแบนด้านกว้างเนี่ย แขนมันจะมีการบิดตัวเยอะ และมันมีการเกร็งแขนเข้ามาเกี่ยว เพื่อให้มีการเหยียดแขน แล้วมีการบิดแขนที่น้อยลงตีได้สบายมากยิ่งขึ้น ทางผู้สอนก็จะเริ่มให้จับ โดยการใช้เหลี่ยมเล็กเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าใช้ตรงสันนิ้วโป้ง อีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่ตรงด้านที่เราใช้กดปุ่มใหญ่ๆนะครับ เป็นตัวยืดแขนหยอด เพื่อที่จะให้แขนมีความราบรื่นในการตี แล้วก็ลดการเกร็งได้มากยิ่งขึ้น โดยระดับการยืดแขนและองศาของการยืดแขนตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเรายกแขนให้สูงกว่าหัวไหล่ไป มันก็จะทำให้เราอะหยอดได้ค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่ามันจะอยู่สูงกว่าระดับสายตา เพราะฉะนั้นเราควรที่จะยืดแขนให้มันอยู่ในระดับของระดับหัวไหล่ลงมาเล็กน้อย ตรงนี้จะทำให้เราสามารถตีได้สบายมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องลูกงัดกันแล้วนะครับ ก่อนการที่จะมีการเรียนรู้เราให้ทางนายแบบของเราเนี่ยลองงัดตามความเข้าใจของเขาเองก่อน จากตรงคลิปตรงนี้เราจะมองเห็นได้ว่าการโฟกัสตีลูกตรงนี้ค่อนข้างที่จะตีลูกได้แล้วล่ะ แต่เหลือเพียงแค่ว่าเราจะต้องสอนเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของการใช้นิ้วและการสร้างวงสวิงในการงัด ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมกล้องนะครับ ก่อนการที่จะเรียนจะสังเกตได้ว่าการสวิงของเขาค่อนข้างที่จะมีวงสวิงที่ค่อนข้างจะแคบตามความเข้าใจของการใช้ข้อมือ ทีนี้ทางผมเข้ามาเริ่มที่จะอธิบายเรื่องของการสอนแล้วว่าจะต้องมีการสร้างวงสวิงในการงัดยังไง จากนั้นผมปรับให้มีการเพิ่มวงสวิงเข้าไป โดยการทิ้งไม้ลงจากระดับที่เคยตีมาเดิมนะครับ แล้วก็เราก็เสริมในส่วนของนิ้วโป้งเข้าไป เพื่อให้มีแรงดันเพิ่มมากยิ่งขึ้น เราก็จะให้ผู้เรียนรู้ทำการเหวี่ยงลมลองดูก่อนนะครับ โดยวิธีการตีเราก็จะให้โฟกัสที่การเหวี่ยงแขนเป็นหลัก ทีนี้การตีจริงแล้วครับ พอเราเริ่มตีจริงปั๊บโฟกัสที่ท่า ตอนนี้ผู้เรียนรู้เนี่ยก็จะสวิงแขนที่ค่อนข้างที่จะยังแข็งเกร็งแล้วก็ยกขึ้นค่อนข้างที่จะสูง ทางผมเองก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนก็คือทำยังไงให้มีการสวิงได้สบายมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการใช้นิ้วโป้งแล้วดันลูกแบดไปด้านหลัง ซึ่งในความเป็นจริงของการสวิงแขนเป็นลูกงัดครั้งนี้เนี่ย การงัดมันก็เป็นวิถีที่ลูกมันจะยกขึ้นอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสการยกลูกที่สูงมากขึ้นครับ
ไม่จำเป็นต้องเร่งโฟกัสที่ โค้งก่อน ใช่เห็นไหมครับพอเริ่มมีวงสวิงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ตอนนี้เปลี่ยนมุมกล้องมาอีกมุมหนึ่งนะครับ
สังเกตไหมครับหลายๆคนยกลูกมัน
ที่จะให้เห็นว่าทิศทางของการสวิงของไม้เนี่ยเมื่อที่ลูก
ใช่ป่ะ เอาใหม่
มันสัมผัสโดนเต็มหน้าไม้แล้วมีการสวิงที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ในการที่เราเน้นย้ำเรื่องของการสวิงไม้จากข้างล่างไปข้างบน ซึ่งมันเป็นวิถีงัดเนี่ย มันทำให้การทำงานเมื่อไม้แบดสัมผัสลูกเนี่ย มันมีความราบรื่นในการตี รวมไปถึงวิถีของไม้ที่มันกระทบลูกเข้าไปแล้วทำให้ลูกเนี่ยส่งออกไปได้ค่อนข้างที่จะแรง ทำให้เราอ่ะประหยัดแรงในการตี แล้วก็มีความโฟกัสของการตีลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ต้องใช้กำลังกล้ามเนื้อเยอะมากจนเกินไป ปิดท้ายด้วยการงัดโฟร์แฮนด์นะครับ ทั้งมือซ้ายและมือขวานะ เนื่องด้วยมือขวาหรือมือซ้ายเนี่ยมันเป็นด้านโฟร์แฮนด์ของในแต่ละคนเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่ยืดแขนออกไปเนี่ยผมพยายามจะเน้นไว้อยู่ที่องศาที่ สี่สิบห้า เพราะว่าความเข้าใจผิดของหลายๆคนในการเรียนการสอนที่เวลาผมสอนไปเนี่ยชอบจะมายื่นอยู่ที่องศาที่ศูนย์หรือใกล้เคียงตรงนั้น แล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นองศาของการงัดโฟร์แฮนด์ที่ถูกต้องนะครับ เมื่อเราเข้าใจองศาในการงัดแล้ว ณ เวลาที่เราเรียนรู้จากการงัดจากแบ็คแฮนด์ซึ่งเราจะเข้าใจในเรื่องของวงสวิงในการงัดมาแล้วจากแบ็คแฮนด์เดิม ที่เหลือก็คือการประยุกต์ในส่วนของการตีโฟร์แฮนด์ เน้นให้ชัวร์นะครับว่ามีการเหวี่ยงแขนเต็มวงสวิง และมีการสวิงไม้ไปด้านหน้า โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตวัดเพื่อให้ลูกแบตมันลอยขึ้นสูงขึ้นไป เพราะว่าองศาของไม้ที่สวิงตรงนั้นน่ะค่อนข้างที่จะเป็นองศาที่ยกอยู่แล้ว ที่เหลือคือการโฟกัสท่า แล้วการใช้นิ้วในการดันให้ลูกแบตพุ่งออกไปข้างหน้าไปให้ได้ไกลมากยิ่งขึ้นครับ ตัดมุมกล้องมาให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ในการสวิงโฟร์แฮนด์ของการสวิงเข้าไป ตรงนี้น้องเขาเริ่มทำได้ดีแล้วครับ แต่ก็ยังมีบางจังหวะที่ยังไม่เข้าใจ ก็กลัวจะที่จะติดเน็ต เพราะว่าพอกลัวติดเน็ตปั๊บก็จะไปตวัดให้มันสูงขึ้น กลับกลายเป็นว่าจุดตกของลูกแบตตรงนั้นน่ะมันก็จะสั้นลงไป ปิดท้ายด้วยเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ก่อนที่จะแตกยอดในคลิปต่อไปที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิ่งคอร์ตนะครับ ลองสังเกตดูไม้แบตที่ผมทำวนไว้นะครับผมก็จะกลายเป็นผมจะเรียกว่าเป็นเส้นวงกลมสมมุตินะครับ ซึ่งเส้นวงกลมสมมุติเนี่ยจะมีไว้เอาไว้ให้ขาข้างที่ไม่ถนัดในการวางเท้าแล้วมีการเคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆ ทีนี้ในส่วนของน้องอั๋นเนี่ยน้องอั๋นเขาเป็นคนที่ถนัดซ้าย เราก็จะวางขาขวาไว้ แล้วก็ให้ขาซ้ายกับมือซ้ายที่เป็นด้านที่ตีแบตเนี่ยเคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆของสนาม อย่างในภาพนะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติเราวิ่งเข้าไปณมุมใดมุมหนึ่งเราก็ให้ขาข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยให้อยู่ในวงกลมเส้นสมมติตรงนี้เนี่ยให้ได้มากที่สุด ไม่ได้แปลว่าวงกลมสมมตินี้ขาข้างที่ไม่ถนัดนี้จะออกไม่ได้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าณเวลาที่เราตีแบตเนี่ยตีเสร็จปั๊บพยายามให้ขาเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในวงกลมสมมติตรงนี้ให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างรับลูกตบนะครับ อันนี้องศาที่ศูนย์กับองศาที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ในการทะแยงเข้าไปหยอด หรือว่าวิ่งเข้าไปงัดในส่วนขององศาที่ สี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตรงนี้เนี่ยขาข้างที่ไม่ถนัดเราเนี่ยก็จะอยู่ในองศาของเอ้ยอยู่ในวงกลมของวงกลมสมมุติตรงนี้ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถคุมพื้นที่ในคอร์ตได้มากกว่า ตัดภาพมาอีกที่มุมหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้ผมเป็นมือขวาละ ขาซ้ายผมก็จะอยู่ในส่วนของเส้นวงกลมสมมุติตรงนั้น แล้วเราก็ใช้ขาขวาก้าวออกไป ยืดแขนออกไป ณ ตามจุดต่างๆ เช่น องศาที่ศูนย์ องศาที่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หรือแม้กระทั่งองศาที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งในการสอนในชั่วโมงต่อไปเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการวิ่งคอร์ตเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยการวิ่งคอร์ตเนี่ย ผมก็จะสอนไปทั้งหมดแค่หกจุดนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สอง หน้าก็คือการวิ่งเข้าไปหยอดด้านโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์ สอง กลางก็คือการรับลูกตบด้านซ้ายและด้านขวาก็คือโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์ และสองหลังก็คือการถอยออกไปตีด้านโฟร์แฮนด์และก็การถอยออกไปตีโอเวอร์เฮดหรือตีแบ็คแฮนด์ครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจหลักการวงกลมสมมุติเบื้องต้นตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถครอบคลุมในส่วนของการวิ่งเข้าไปหยอดสองหน้า แล้วก็รับลูกตบสองข้าง ซึ่งกินพื้นที่ของสนามแบดตรงนี้เกินครึ่งหนึ่งไปแล้วครับ
แค่นี้ก็ยังเกือบ จะเป็นอ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับลูกหยอดกับลูกงัดนะครับ มันเป็นรากฐานแล้วก็มันจะมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันกับในส่วนของการก้าวขาหรืออะไร ผมก็ได้ แง้มไปเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ก็ในส่วนของเครื่องวงกลมโปรเจคเตอร์เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปเป็นอธิบายรายละเอียด แล้วก็ลง ทฤษฎีที่ผมเก็บเอาไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งรวมไปถึงกับการที่เมื่อกี้ก็เป็นเส้นวงกลมสมมุติตอนท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวมันก็จะเป็นการแตกยอดสำหรับการวิ่งคอร์ตในครั้งต่อๆไปตรงที่ทางพี่ๆที่ได้คอมเมนต์ไว้ว่าอยากให้มีการสอนการวิ่งคอร์ตเดี๋ยวผมก็จะสอนในแบบ สไตล์ผมให้มันมองเห็นภาพชัดเจนนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม Singto Badminton สนามแบดมินตันแล้วก็บริการแบดมินตันครบวงจร รวมไปถึงวิกเตอร์ช็อปอุบลที่จำหน่ายสินค้าภายใต้ แบรนด์ระดับโลกของวิกเตอร์นะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์แบดมินตันครบวงจรเช่นเดียวกันนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ